สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีทักทายเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี มาพบกันอีกแล้วกับช่องแมวเหมียวคนเดิมเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้เนาะค่ะเนาะ เฮาก็มา ไหว้ไอ้ไข่เอา น้ำแดงมาถวายเนาะค่ะเนาะผู้ใดเคยได้เบิ่งไลฟ์สดงวดที่แล้วเนาะค่ะเนาะ เข้าเก้าแปดเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะก็เลยได้เอาน้ำแดงมาถวายไอ้ไข่เนาะค่ะแล้วก็จุดธูปขอโชค อีก เนาะค่ะเนาะ ระหว่างรอเลขธูปนะคะเนาะ เฮามาล้วง ไห ล้วงปิงปองเนาะค่ะเนาะพี่น้อง เด้อพี่น้อง สาธุสาธุไอ้ไข่เด้อ ขอให้เข้าสามตัวปังๆเด้อ เด้อพี่น้อง สองศูนย์เก้าเด้อพี่น้องเด้อ ระหว่างรอเลขธูปนะคะเนาะ พี่น้องตัวเลขแรกมาแล้วเด้อพี่น้อง มันจะเป็นเลขเจ็ดเนาะค่ะเนาะ เลขเจ็ดหรือเลขหนึ่งก็ได้นะคะเนาะเด้อ สาธุสาธุเด้อไอ้ไข่ ขอให้เข้าปังๆเด้อสองตัวสามตัว นะคะเนาะ สำหรับเลขปิงปองนะคะเนาะ เลขปิงปองคือสองศูนย์เก้านะคะเนาะ
มะยังภันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิ มะยังภันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิ มะยังภันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
เลขหยังน้อ
โลภะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เลขแปดบ่
นะโมตัสสะ โตอะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ โอตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
ระหว่างที่รอเราก็มาเสี่ยงเซียมซีก่อนแล้วกันนะคะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
นี่เป็นเลข
สัมมาสัมพุทธัสสะ
สิบหก
ยังจะ นัง
สองสองหรือเปล่า
พุทธังสรณังคัจฉามิ
เด้อพี่น้อง
ธัมมังสรณังคัจฉ
เลขห้า ว้ายตรงใจเลยอะ เลขห้า เจ็ดห้า ขอปังๆเด้อไอ้ไข่เอ้ย
ธัมมังสุขัง สา ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณัง คัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิ สัง ฆ
ตติยัมปิพุทธังสร
ระหว่างรอเลขธูปนะคะเนาะ ฟังพระท่านสวดก่อนนะคะเนาะ เด้อ
สรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวระมณีสิกขาปะทัง สมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังส
ให้ดูบรรยากาศ
ธิยามิ
เลขยังเนาะ
เวระมณีสิกขาปะทัง
เหมือนจะเป็นเลขหกเลยเจ็ดห้าหก
ยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวระ
มันไม่ชัดอ่ะ
สิกขา
หนึ่งห้าก็ได้เด้อพี่น้อง หนึ่งห้าเจ็ดห้าเด้อ
สังโฆ อิมานิ ปิณฑปาตานิ สัพพะริวารานิ ปฏิคันหาโต